ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากให้กับคุณประพันธ์คุณมี ดังอีกทีคุณมีเพราะเราผูกล่มแล้ว ฟ้าใกล้จางปางแล้วใสแล้วฟ้าใสแล้วฝนหยุดตกแล้วเราเห็นหน้าเห็นตากันแล้วอ้าวฝ่ายความมั่นคงเชิญถ่ายได้ตามอัธยาศัยจ้า ชูมือขึ้นสูงสูงโบกมือกับโดรนของฝ่ายความมั่นคงเวลาเข้าไปรายงานให้กับปุ๊งอิงเขาจะได้รู้ว่าเรามีกันแค่ไหน ไม่ถอยเลย มีคนหลายหมื่นคนดูเราให้กำลังใจเราไม่ถอยเลยก็รักทลายเข้ามาในเพจนับไม่ถ้วนเลย ทางล่างพี่น้องที่อยู่ที่อนุสาวรีย์ โทรดังได้ของแมเนเจอร์ออนไลน์ให้ส่งสติ๊กเกอร์ธงชาติไทยมาให้พวกเราด้วย
ครั้ง โลก ผู้ ไม่ ยอมแพ้แม้ ถูกยัง คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเธอ ของไทย
บอกธงเลยค่ะบอกธง ส่งเสียงดังๆและบอกธง ไปด้วยกันพี่น้องไปด้วยกัน
ให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั้งประเทศไทย เรารักราชอาณาจักรไทย บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ บ้านของเมืองพวกเรา เชื่อ ที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนมาายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ลงสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย รวมเป็นสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา ลายเกิดมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาลายถึงผู้ชาติรักโลกก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ถอยหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่ ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
พร้อมครับ ก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้มแข็งมากครับ มีเวลาครับก่อนก่อนที่เราจะร้องเพลงชาติร่วมกัน ผมมีบทร้อยกร ชื่อว่าเพลงชาติไทยถูกใจเรา ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของคุณเอกรักษ์บุญเท้า ก่อนที่พวกเราจะร้องเพลงชาติร่วมกัน บทร้อยกรองนี้ชื่อว่าเพลงชาติไทย ถูกใจเรา กี่กระสุน ที่พรุนร่างล่วงลงเรา กี่มีดดาบที่ฟันสับลงกับร่าง กี่สายเลือด ที่หลั่งไหลไม่จืดจาง กี่เสียงร้องที่ครวญครางอย่างทรมาน กี่น้ำตากี่ผืนธงที่ปกหน้า กี่สนามรบที่จบชีเถิดเรา
คนแท้ เพราะ คนแท้ปลอมเราของแท้ไม่ใช่ของปลอมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงชาติไปด้วยกันนะคะใครเป็นต้นเสียงร้องเพลงชาตินะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ ต้นฉบับเพลงชาติเลยนะคะ
ต้นฉบับเลย
ต้นฉบับเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะร้องเพลงชาติประกาศประกาศว่าอ่านกลอนอีกรอบหนึ่ง
ประกาศและอ่านก่อนแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกันเลยนะขอ
เพราะจะได้จะได้ตรงเวลาพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไม่ไม่ขอขอขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะเอ่อส่งเสียงปรบมือกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม อันนี้อีเหี้ยโอเคค่ะ
สวัสดีครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดบ้างนะครับดีใจที่พวกเรา มารวมพลังกันในวันนี้นะครับ และ การรวมพลังกันในวันนี้นะครับ จะต้องทำให้ตระกูลชินวัตร สูญสิ้นอำนาจไปจากแผ่นดินไทยนะครับคนไทยทุกคนจะร่วมกันต่อสู้ครับ
ครอบคำนะคะและก็ท่านผู้ชมคะโดรนที่ท่านเห็นอยู่นี่นะคะอยู่บนเหนือผู้ชุมนุมนั้นท่านผู้ชมเงยหน้าขึ้นไปแล้วโบกมือทักทายโดรนนี้เป็นโดรนถ่ายทอดสดค่ะโบกมือทักทายโดรนถ่ายทอดสดของเรานะคะสวัสดีพี่โดรนโบกมือสูงๆและโบกธงชาติให้เปลวสวย หัวใจของผู้ชนะแข็งแกร่งดังศิลาแข็งเหมือนเหล็กเพชร กระดูกเราแข็งปีนี้สงครามครั้งนี้ต้องครั้งสุดท้าย กวาดมันไปทั้งพอสวัสดี สวัสดีพี่โดนจ้าสวัสดีพี่โดนข้างบนนะคะโบกให้กับโดรนด้วย ตำรวจบ้านเราตลกมากเลยนะ
สวัสดีอาจารย์
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วเอาละทุกคนลุกขึ้นเดินพี่ข้างหน้าพี่ตำรวจข้างหน้า
เลยครับเลยครับ ที่รวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยทุกไทยทุกส่วนคงไว้ได้ทุกตัว ด้วยไทยล้วน ที่ รักสงบ แต่ถึงรบเอก เอกราชจะไม่ให้ไทยทุกที ว่าเลือดถูกยาทุกชาติ ประเทศไทย ไทย
ใช่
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 ใช่ ใช่
และขอเรียนเชิญนะคะเราจะอ่านแถลงการณ์ขอเรียนเชิญผู้อ่านแถลงการณ์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนกเขานะคะ ไม่เป็นจำเลยร่วม